สวัสดีครับ Guitar Loft ครับ มาฟังเสียงอะคูสติก รุ่น Herring นะครับ เจมส์ Herring นะครับ รุ่น HO ไฟว์ นะครับผม ลองฟังเสียงนะครับ